สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับป้าหน่อยเช่นเคยค่ะ เมนูวันนี้เป็นเมนูนมสดปั่นนะคะ โดยใช้ผงนมสดนะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใช้ผงนมสดค่ะที่ 3 ช้อนโต๊ะ ผงนมสดหรือหัวนมผงนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ ยี่ห้อใดก็ได้นะ ต่อมาเติมน้ำร้อนค่ะ ใช้ที่ 50 ml แล้วคนให้ตัวนมผงละลายค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ต้องการเล่มสูตรนะ ก็ทักทายสอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ สูตรก็จะเป็นสูตรหลักๆเลยสำหรับเปิดร้านนะ หรือจะเป็นเครื่องชงเครื่องปั่นนะคะ ก็ทักทายสอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ ป้าแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ ต่อมาเป็นนมข้นหวานค่ะ ใช้อยู่ที่ 60 ml นะ สเกลแก้วป้าอยู่ที่ 30 ml นะคะ ป้าก็จะตวง 2 ครั้งค่ะ เมนูนี้ก็ชงง่ายมากเลยนะคะเพื่อน ป้าจะไม่ได้ใส่ครีมเทียมแล้วก็น้ำตาลทรายนะ เพราะตัวผงนมสดนะคะ เขาจะมีความมันนัวอยู่แล้วนะคะ ป้าเลยจะไม่ใส่ตัวครีมเทียมนะ พอดีนมข้นหวานป้าแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ทุกคนเลย จะบีบช้านิดนึงนะครบจำนวนแล้วนะคะ 30 ml ครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยแล้วก็ชงให้เข้ากันค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้มีแค่ 3 อย่างเองนะคะ ทุกคนชงง่ายมากๆเลยนะ ก็จะมีผงนมสด มีนมข้นหวานและนมข้นจืดเท่านี้เองนะคะเพื่อน ต่อมาเป็นนมข้นจืดค่ะ ใช้ที่ 45 ml สเกลแก้วป้าอยู่ที่ 30 ป้าเทเกินขึ้นไปนะ ก็เกือบเต็มแก้วเป๊กค่ะ ชงส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมปั่นได้เลยค่ะ เตรียมโถปั่นค่ะ เราจะใส่น้ำแข็งลงไปอยู่ที่พูนแก้วนะคะ ทุกคน แล้วก็เติมเข้าไปอีกนิดหน่อยนะ เวลาเราปั่นก็จะได้พูนๆแก้วนะคะ ดูน่าทานด้วยค่ะ จากนั้นก็เทนมนะคะ ที่เรา ชงไว้เมื่อสักครู่เทลงไปให้หมดเลยค่ะ โอเคค่ะ เรานำไปปั่นได้เลยนะคะ ปั่นให้เขาเนียนละเอียดเลยนะ สำหรับเครื่องปั่นเครื่องนี้นะคะ ใครสนใจก็ทักทายสอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ ปั่นดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนตัวนี้ป้าใช้มานานแล้วนะ โอเคค่ะ ปั่นจนเขาเนียนละเอียดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเสิร์ฟเลย ก็เทนมนะคะ นมปั่นที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วลงแก้วได้เลยนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับนมสดปั่นนะคะ ตัวนี้คือใช้ผงนมสดนะ ขนาดแก้ว 20 22 ออนซ์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ